สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม หัวข้อนี้ก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับผมว่า ทำยังไงให้นกทั้งดุทั้งริกนะครับผมทำยังไงใช่ไหม เรามาฟังกันดูนะครับผม นี้นะทำยังไง ให้นกทั้งดุทั้งริกในฉบับสำหรับผมเลยนะครับผม ผมจะมาอธิบายทั้งหมดให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้กันนะครับผม ว่าทำยังไงนกมันจะได้ เออทำมันได้มันจะได้ลิก มันจะได้โลงเยอะๆ พูดง่ายๆก็คือ มันสดนั่นเองนะครับผมและไอ้สดมันทำยังไงที่นกมันจะโลงบ้าพลังไม่หยุดนะครับผม <coughs> ก่อนอื่นก็ขอเกริ่นสักนิดนะครับผมจะให้นกมันโลงมันลิกมันดุใช่ไหมครับผม เราจะต้องทำให้ร่างกายสมบูรณ์ เราจะต้องให้อาหารที่ดี มีกรงบินพละกำลังหลายอย่างต้อง พวกนี้ต้องครบองค์ประกอบนะครับผม นี่ก็เกริ่นก่อนนะครับผม คือเราจะต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างนะ นกมันจึงริก นกมันจึงร้องเร็วนะครับผม มาฟังกันครับผม ขั้นแรกเลยนะครับผม นกกรงหัวจุกนะ ถ้าเราเอามันมาใส่ในกรงนานๆนะครับผม มันกว่าจะสู้มันนานมากนะครับผม เพื่อนๆลองคิดง่าย ๆเลยนะ มันอยู่ในที่แคบ มันเกิดสภาวะเครียด ไม่ได้รับอิสระ ใช่ไหมสูตรนี้ผมจะมาสอนให้เพื่อนๆทำนะ ให้มันทั้งดุทั้งริกเลยนะครับผม ให้เพื่อนๆคิดภาพตามและทำตามกันไปได้นะครับผม สมมติว่านี่คือนกเข่งของเรานะ เราเอามาเลี้ยนะหนึ่งตัวมาเป็นนกเข่งนะครับผมเราทำยังไงให้มันลงให้มันลิก ใช่ไหม ผมอยากให้เพื่อนๆเตรียม บะกรงใหญ่เท่าบ้านเลยนะครับผม สูตรนี้นะ คือเราให้อิสระเขานะ พยายามยังไงก็ถึงเราไม่มีงบประมาณเราไม่มีอะไรใช่ไหมก็พยายามหาให้ได้นะครับผม ให้ใหญ่เท่าบ้านเลยได้ยิ่งดีนะครับผมเป็นกรงสี่เหลี่ยม ลวดตะข่ายตอนนี้ก็ไม่กี่บาทนะครับผม ใช่ไหม หากรงให้เพื่อนๆหาใหญ่เท่าบ้านได้ยิ่งดีนะครับผม ใหญ่แบบ4คูณ4แบบ5คูณ5ใหญ่ได้ยิ่งดีนะครับผม ถูกต้องใช่ไหมเมื่อนกมันได้ กรงใหญ่ใช่ไหมครับผมมันได้อิสระมันได้ขึ้นลงมันบินจน แบบยังไงอ่ะ มันแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ใส่ ถาดน้ำนะครับผมก็เป็นแบบ เต็มที่นะครับผมจัดให้เป็นแบบน้ำพุเลยนะครับผม คือเสียบปลั๊กเมื่อไหร่น้ำพุมาเลยนะครับผมแล้วก็เป็นน้ำถาดเล็กๆ ที่จะมาเติมให้เป็นน้ำบุญให้นกเล่นได้นะครับผม คือมันไอ้คือเปรียบเสมือนระบบน้ำตกนะครับผม ใช่ไหม พอระบบน้ำตกมันจะเป็นธรรมชาติเพื่อนๆจัดให้ธรรมชาติที่สุดนะครับผมคือมี หญ้ามีดิน พอมันเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆลองคิดดูว่ากรงยิ่งใหญ่ยิ่งดี ใหญ่ไปเลยนะครับผมจัดระบบ น้ำพุแบบธรรมชาติเลยนะครับผม ระบบน้ำแบบไหลเวียนนะครับผมให้คนเก่งๆเขามาจัดให้นะครับผม ทีนี้เพื่อนๆจะได้ระบบธรรมชาตินะครับผม โอ้นกมันจำไว้เลยนะครับผมนกชอบเล่นน้ำนกจะเก่งนกต้องเล่นน้ำนะครับผม เข้าใจไหมนกจะเก่งจำไว้เลยว่านกต้องเล่นน้ำนะครับผม ต้องเล่นน้ำแล้วก็จัดโซนที่ให้อาหารให้ดีนะครับผม ถ้าเพื่อนๆจัดโซนที่ให้อาหารไม่ดีเดี๋ยวเพื่อนๆจะเจอ กินอาหารปะปนกับขี้นะครับผม ผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆแยกโซนไว้ให้ดี แล้วก็ให้แบบเป็นเยอะๆที่เยอะๆไปเลยนะครับผม ให้ผลไม้ตั้งให้เขาได้กินให้อิ่มเต็มที่นะครับผมคือให้ สูตรนี้คือเป็นสูตร ยังไงอะที่อยู่อาศัยสุดยอดเลย จัดได้ใกล้เคียงธรรมชาติที่สุดนะครับผม ก็คือกรงใหญ่เลยใช่ไหมจัดธรรมชาติ จัดระบบน้ำให้เล่นแล้วก็ อะไรอีกก็จัดพวกน้ำนี่เสร็จหมดนะ เพื่อนๆจะต้องมีดิน เพื่อนๆจะต้องมีหญ้า เข้าใจไหม มีดินมีหญ้าให้ตามธรรมชาติเลยให้เขาได้จิกหญ้าเล่นบ้างจิกอะไรบ้าง ปลูกต้นไม้ไว้ในยิ่งดีนะครับผม ใช่ไหม พอทีนี้เขาได้อิสระเลยนะครับผมก็ได้บินก็ได้กินก็ได้เล่นน้ำใช่ไหม นกจะแข็งแรงนะครับผม นกมันจะแข็งแรงมากนะครับผม แล้ว ให้เพื่อนๆนะครับผม หาตั๊กแตนมาให้กินนะครับผม นกกรงหัวจุกชอบมากนะครับผมตั๊กแตน ใช่ไหม ตั๊กแตนเพื่อนๆเอาขาวอะไรออกให้หมดใช่ไหมครับแล้วก็เรา ใส่ไว้ในกรงโยนลงไปในกรงให้มันได้โฉบลงมากินนะครับผม เห็นไหมมันได้ล่านะครับผม มีน้องบางคนก็ อยากให้ผมสอนสูตรทำให้นกไอ้รุกไอ้ริกไอ้ดุนะครับผมผมก็เคยสอนไปแล้วนะครับผมแต่บางคนเขาก็บอกว่าเขาหาคลิปไม่เจอนะครับผม ถ้าหาคลิปไม่เจอน้องก็ กลับมาดูย้อนคลิปล่าสุดนี่เลยนะครับผม ก็ทำให้ฟังให้ดูเหมือนกันนะครับผม คือให้น้องได้ดูได้ นำลงไปใช้หรือปรับเลยนะครับผม แต่สูตรนี้นะ สูตรก่อนที่ผมเคยสอนไปเป็น ให้หนอนนะครับผม สูตรนี้ผมจะทำเป็นให้ตั๊กแตนนะครับผม ตั๊กแตนทั้งตัวเราเอาขาออกนะครับผมแล้วก็เราโยนให้เขาได้โฉบบินกินนะครับผมวันหนึ่ง 4-5 ตัวนะครับผม นี่คือเราทำให้นกดุไอตัวดุเราเลยนะครับผมให้อิสระมันอยู่กรงใหญ่ครับผม ทีนี้พอได้ธรรมชาติทั้งหมดนกมันจะเก่งนะครับผม ทีนี้พอมันได้ล่ามันจะดุ พอมันได้ธรรมชาติได้อยู่ธรรมชาติ เดี๋ยวมันจะเริ่มริกนะครับผมทั้งดุทั้งริกใช่ไหมครับผม พอเพื่อนๆเห็นว่ามันเริ่มดุเริ่มริกใช่ไหม เราจะทำยังไงให้มันริกโดยการเราไปหานก อ่อนเลยนะครับผมนกที่เพื่อนๆเห็นว่ามันแห่มันดิ้นมากนะครับผม เพื่อนๆไปเอานกพวกนั้นมาให้มันคูนะครับผมก็คือโดยการ เอานก ไอตัวที่แห่นะครับผมเอาไปแขวนไว้ใกล้ๆไอที่มันอยู่นะครับผม แล้วก็สังเกตอาการนะครับผม เมื่อทุกอย่างมันมาความสมบูรณ์มันมามันฟิต มันจะเริ่มขู่ไอ้นกตัวที่เราเอามานะ อีกอย่างหนึ่ง ไอ้นกตัวที่เรามามันแห่ไอ้ตัวอยู่ในกรงมันจะเข้าใจเป็นว่าไอ้นี้ไม่สู้นะครับผม นกดิ้นทีนี้มันจะ ทั้งริกทั้งดุทั้งกดเลยนะครับผมแล้ววันถัดไปนะเพื่อนๆไปเอาลูกนกตัวใหม่มาไอ้ตัวที่ดิ้น ที่ไม่ใช่ตัวเดิมนะตัวนี้โดนกดไปแล้วนะ เราไปเอาตัวใหม่มาให้มัน กดเหมือนเดิมนะครับผมนี่สูตรนี้ก็จะเป็นสูตร ทำด้วยธรรมชาติพอลิก ขู่นกนี้เลยใช่ไหม ต่อไปเราก็นำมาใส่กรง ใส่กรงเพื่อนๆมีปัญหากันมากนะเพื่อนๆบอกผมว่า ผมไปปล่อยกรงใหญ่ตามที่พี่บอกแล้วนะ โรงเล็กจริงๆแต่ปัญหา เขาเอาเข้ากรงเล็กไม่ได้น้องฟังคลิปนี้ไว้พี่ก็ทำให้น้องเลยนะกันนั้นครับผม ก็ให้น้องเอา ปลดอาหารให้หมดในกรงนะครับผมกรงใหญ่ปลดอาหารให้หมดเก็บให้หมดไม่ให้เหลือเลยนะครับผม แล้วน้อง ใส่ในกรงเล็ก เอาอาหารทั้งหมดมาใส่ในกรงเล็ก เทียบไว้นะครับผมรอบินกลับเข้านะครับผม คือถ้ามันไม่เข้ามันก็อดมันก็ต้องเข้านะครับผม กลับมาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมมาทำให้เนี่ยนะ มาดูคลิปนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็คือคลิปทั้งริกทั้งดุ มาทำให้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ